สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerosechannel อีกแล้วนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ จากชื่อคลิปทุกคนได้เห็นไปค่ะใช่แล้วค่ะ อี พี นี้ค่ะเป็นมหากาพย์รีวิวครีมซองในเซเว่นนะคะที่มีวางจำหน่ายอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็คือเพิ่งผ่านพ้นช่วงสถานการณ์โควิดต่างๆ เพิ่งคลายล็อกอะไรต่างๆที่ผ่านมานะคะแล้วก็เอมได้มีโอกาสใช้ครีมซองที่มีขายในเซเว่นอ่ะค่อนข้างเยอะก็เลยอยากจะมารวบตึงในคลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าในช่วงที่ผ่านมานี้ครีมซองตัวไหนในเซเว่นมีอะไรดีอะไรเด็ดกันบ้างค่ะเอ็มจะรีวิวไปทีละแบรนด์เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละแบรนด์นี้ก็ออกของเล่นมาใหม่แบบเยอะมากๆนะคะ เริ่มจากแบรนด์แรกที่เป็นผู้ริเริ่มการทำเครื่องสำอางแบบซองก่อนเลยค่ะ อันนี้ต้องให้เครดิตเขาเขาเป็นคนริเริ่มขึ้นจริงๆนะคะ ก็คือจะเป็นของ Sit to Sit ค่ะนี่นะคะ อันสองตัวนี้ก็คือเป็นดีดีแตงโมกับ ซี ซี Cushion อะเอ็มรีวิวไปแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครถามว่าเอ้ยสองตัวนี้มันแตกต่างหรือว่าดีกันอย่างไรเหมาะกับใครอะไรยังไงบ้างเอ็มขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ถ้าทุกคนต้องการความขาวกระจ่างใสของใบหน้า คือแบบว่าทาปุ๊บนี่แบบขาวเลย หนึ่งถึงสอง เฉดอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะดีดีแตงโม เพราะว่าทั้งสองตัวนี้เขาจะมีกันแดด เอส พี เอฟ ที่ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเหมือนกันนะคะ ถ้าสมมุติต้องการหน้าเนียนใสให้ไปดีดีแตงโมเลยค่ะ แต่ว่าถ้าต้องการแบบงานผิวเนียนๆแบบเก็บเก็บผิวแบบว่ากริบเยอะกว่าแบบพวกดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มาที่ ซี ซี Cushion เลยค่ะ เอ็มใช้เป็นเบอร์ หนึ่งศูนย์สาม สี Sand Beige นะคะ ตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างพอดีกับผิวโทนคนเอเชียเราคือแบบกลางๆอย่างเอ็มมาถึงแบบว่าขาวถึงกลางอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้ตัวนี้ได้นะคะ คือตัวนี้จะมีแปรงมาให้ในตัวด้วยค่ะ มันสามารถที่แบบว่าทำให้เราแบบว่าโฟกัสได้ตรงจุดที่ต้องการการปกปิดมากกว่าค่ะแล้วเนื้อของเขาเหมือนว่าจะค่อนข้างเข้มข้นกว่าตัวดีๆด้วย เพราะตัวดีๆเขาจะแตกตัวเป็นน้ำอันนี้คือแบบว่าทาลงไปปุ๊บก็คืออยู่ตึ๊บตรงนั้นเลยค่ะ ใครที่ชอบสายไหนก็คือพุ่งไปเลยจ้ะ อันนี้สำหรับคนที่ต้องการความขาวกระจ่างใสส่วนอันนี้ต้องการความเป๊ะความกริบของผิวค่ะ มาต่อกันที่แบรนด์ที่สองค่ะ ก็คือเป็นแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่อลังการอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะคะสำหรับการทำครีมซองแล้วก็ครีมซองของเขานะมีดีๆหลายตัวมากๆเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ที่เอ็มจะพูดถึงนะจะเป็นในส่วนของเครื่องสำอางแบบซองของเขาค่ะตัวนี้จะเป็นแบรนด์นามิจ้า อันนี้จะเป็นนามิเมกะโปรต่างๆนะคะ ซึ่งสีที่เขาออกมาใหม่ในคอลเลกชันตัว Mega Pro So Chic นะคะ จะเป็นทั้งหมดสี่สีค่ะ ก็จะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะคะ ก็จะเป็นแบบซอง คือคอลเลกชันก่อนของเขาจะมีทั้งหมดหกสีใช่ไหมแต่ตอนนี้เหลือแค่สี่สีนะคะ ก็เป็นสีแบบหลักๆที่แบบใครๆใช้ก็คือสวยนะคะ ตัวเนี้ย Mega Pro So Chic อ่ะ เออที่เอ็มได้ลองอ่ะ เอ็มรู้สึกว่าเนื้อของเขาจะบางเบากว่า Mega Pro So Girl นะคะ แต่ว่าเรื่องสีความเนียนความสวยอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าสีเนี้ยจะให้ความที่ เออชุ่มชื้นมากกว่า Makeup Pro So Girl นะคะ ตัว So Chic นี่คือจะให้ความชุ่มชื้นมากกว่า แต่ว่าข้อเสียคือสีของเขาให้เลือกน้อยไปหน่อยนะคะ ในส่วนของเอ่อคอลเลกชันที่แล้วที่เอ็มชอบเป็นตัวเบอร์ศูนย์สามของเขาเนาะ ตัวนี้มันก็จะได้เป็นเบอร์สามประมาณนี้ แต่ว่าสีเฉดอาจจะแบบไม่ถึงเบอร์ศูนย์สามในคอลเลกชันที่แล้ว แต่คือเอ็มก็ชอบเหมือนกัน ตัวนี้จะเน้นให้ความชุ่มชื้นค่ะ ติดทนประมาณนึงนะคะ ไม่ได้ติดทนมากมายนะ ก็คือจะกินน้ำจากหลอดจากแก้วก็คือยังหลุดติดอยู่นะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนคือไม่ไม่หลุดเลยนะ อันนั้นคือดีนะคะ ใครที่แบบว่าอยากลองคอลเลกชันใหม่จาก Makeup Pro นะคะ So Chic นะคะ ก็คือหาซื้อหาตามได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยค่ะ มีทั้งหมดสี่สีนะจ๊ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ บี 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 ที่เลื่องชื่อของเขาก็คือจะเป็น บี บี ซองดำตัวนี้ค่ะ แต่ตอนนี้มันจะเป็นสูตรใหม่จะมีฉลากสีแดงติดเอาไว้หน้าซองเนี่ยค่ะว่าเป็นสูตรใหม่ค่ะ ตัวนี้เนื้อเขาอาจจะเอ่อปกปิดได้ดีกว่าเดิมนะคะ คุมมันมากกว่าเดิม แล้วก็กันแดดเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ คือมันดีอยู่แล้วเขาก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปอีกนะคะ แต่ว่าดีที่สุดเลยก็คือมีสีสำหรับสาวผิวเข้มหนึ่งหรือสองสีแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ จะเป็น natural beige นะคะ ส่วนเบอร์ศูนย์สามนี้จะเป็น almond beige สีของเขาอาจจะเข้มขึ้นมาหน่อย เอมเคยรีวิวไปแล้วนะคะ สามารถหาดูรีวิวของเอมได้นะ คือเข้มนิดในที่นี้ก็คือแบบสามารถที่จะแบบอย่างเอมอ่ะสามารถเอาบรอนซ์กรอบหน้าได้เลยนะคะ คือมันเป็นสีสำหรับคนที่แบบผิวสองสีจนถึงผิวเข้มอ่ะ อันนี้คือแบบส่วนใหญ่ในเซเว่นเหลียงที่เอ็มเคยบอกไปเนาะ มันจะไม่ค่อยมีเฉดสีสำหรับสาวผิวเข้มเท่าไหร่ แต่ตอนนี้นามิเมคอัพโปรมีเฉดสีสำหรับสาวผิวเข้มนะคะ จะเป็นเบอร์ศูนย์สามสี Almond Beige จ้า ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นไอเทมใหม่ล่าสุดจากนามินะซึ่งลุคในวันนี้เอ็มก็ใช้เจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นมูสแป้งซับมันอ่ะ ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นไอเทมที่เหมาะมากสำหรับคนที่มีผิวผสมถึงผิวมัน คือเอ็มอ่ะในลุคเนี้ยวันนี้เอ็มก็ใช้ตัวนี้นะคะ เนื้อของเขาจะเป็นแบบว่าเป็นเนื้อมูสเลยหนึบๆ แล้วก็เฉดสีอ่ะค่อนข้างจะเข้มนิดหนึ่งนะคะ คือมันมันไม่ได้เข้มถึงขนาดว่าผิวผิวเข้มใช้ได้นะ คือเป็นแบบเข้มที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ขาวเท่ากับตัวนามิเบอร์ศูนย์สองตัวนี้ค่ะ แต่คืออันนี้จะเป็นแบบเข้มขึ้นมานิดนึง แล้วก็เอ็มชอบตรงที่ finish ของเขาจะเป็นผิวที่แบบ matte คุมมันกันน้ำกันเหงื่อดีนะคะ ระหว่างวันก็คือแบบไม่ไม่ไม่หมองไม่ drop อ่ะ คือส่วนตัวชอบตัวนี้มาก แต่ถ้าให้เทียบกันสองอันเนี้ยเอ็มเอ็มเลือกตัวนี้นะ เพราะเอ็มชอบความ matte ของเขามากกว่า เพราะเอ็มเป็นคนที่แบบว่าผิวผสมค่อนไปทางมัน ซึ่งซึ่งแบบ ซึ่งช่วงเนี้ย T-zone ของเอ็มอะโดยเฉพาะจมูกมันมาก อะไรที่แบบว่าเป็นแบบคุมมันซับมันนี่คือแบบ love เลยในช่วงนี้นะคะ จบกันไปค่ะสำหรับคอลเลกชันเครื่องสำอางแบบซองของนามินะคะ ต่อมา อีกตัวหนึ่งที่แบบว่าเอ็มอ่ะชอบมากๆ แล้วก็ ใช้มาบ่อยเหมือนกันนะ ซองที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ว่าไม่อยากจะนับแล้วอะก็คือใช้ไปเรื่อยก็คือของโซลาค่ะ ตัวนี้จะเป็นโซลา cushion กับโซลา บี บี Primer นะคะ คือเอ็มอ่ะก็ใช้ทั้งสองตัวนี้แต่ว่าสีที่เอ็มเห็นอ่ะไม่แน่ใจว่าเซเว่นอ่ะมีหรือเปล่าแต่เอ็มไปเจอมาก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเบอร์สามสิบสีมันก็จะแบบว่าเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าส่วนตัวสองตัวอันเนี้ยก็ยังใช้อยู่แต่ตอนนี้เขามีตัวใหม่ใช่ไหมจะเป็น bubble อะไรสักอย่างเอ็มยังไม่ได้ลองค่ะแต่เอ็มลองสองตัวนี้แล้ว แล้วก็ฝา packaging ใหม่เขาจะเป็นสีม่วงนะ แต่อันนี้คืออันเก่าใกล้หมดแล้วนี่แหละ อีกนิดนึงก็คือจะหมดแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะไปซื้อไอฝาใหม่แบบนี้มา ก็จะเป็น item อีกหนึ่ง item ที่ซื้อเองใช้เองใช้บ่อยมาก ชอบมากๆนะคะสำหรับตัวโซลานะจ๊ะ แบรนด์ต่อมาค่ะ เป็นแบรนด์ที่ออกเครื่องสำอางเก่ง ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่านามิหรือซิซูซิแต่อย่างใดนะคะ ก็คือทั้งหลายทั้งปวงของซามุโตะนั่นเองค่ะ ซึ่งคอลเลกชันล่าสุดที่ผ่านมาเนาะเขาได้ทำมาแบบว่าเป็นอะไรอะ แบบ twin turbo ไหม เป็นคอลเลกชันที่แบบว่าเป็นเครื่องสำอางแบบซองคู่นะคะ ก็คือจะมีตาแก้มปากใดๆนะ มีอายแชโดว์มาด้วย แล้วก็สีตาในวันนี้สี rose gold ตรงนี้นะคะ เอ็มก็ใช้เป็นตัวนี้ของเขาเนี่ยนะคะคอลเลกชันนี้จะเป็นคอลเลกชันใหม่ที่ทางสมุโตะเขาได้ออกมานะ แต่ว่าราคาต่อซองอยู่ที่ซองละ หกสิบเก้า บาท ซึ่งเอ็มถามว่ามันแพงไหมสำหรับเอ็มเอ็มมองว่ามันไม่แพงเลยนะ เพราะว่าหนึ่งคือเราได้ถึงสองเฉดสีในซองเดียวนะคะ แล้วก็ เออถ้าสมมุติว่าเราต้องการพกสีใดสีหนึ่ง สามารถแยกเป็นอย่างนี้ได้ด้วยจ้ะอันนี้คือดีมากๆนะคะ ทั้งสามซองเนี้ยค่ะ จะเป็นลิปที่สามารถทาได้ทั้งตาแก้มปากโดยไฮไลท์ของเขานะจะอยู่ที่เบอร์ศูนย์หกตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบว่า gloss วาวๆสีชมพูสวยๆกันคือถ้าแบบว่าต้องการให้ลุคปากฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเขากำลังฮิตกันอยู่ตรงนี้นะคุณสามารถใช้เบอร์ศูนย์หกของสมุโตะได้เลยค่ะคือจะฉ่ำวาวเหมือนทา gloss อะไรอย่างนี้เลยนะคะฉ่ำๆอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็ในคอลเลกชันนี้นอกจากที่มีอายแชโดว์แล้วมีลิปแล้วนะคะเขาก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าในส่วนของผิวอีกนะคะ ตัวนี้แต่เอ็มฉีกออกไปแล้วนะคะ ก็คือฉีกแยกพกกันนั่นเองนะคะ ตัวหนึ่งอ่ะจะเป็นเนื้อ matte อีกตัวหนึ่งอ่ะจะเป็น dewy นะคะ คือเนื้อ matte อ่ะมันจะให้ finish ที่แบบว่าเออผิว matte สวยแบบว่าแบบใสฝออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าต้องการแบบเติม shimmer เติมแบบมิติให้กับใบหน้าก็คือต้องใช้ตัว dewy นี้แต้มบริเวณ ห้า จุดที่แบบกระทบแสงอะไรอย่างเงี้ยคือจะให้แบบ feel แบบผิวสวยๆแบบสาวเกาหลีอย่างนี้เลยนะคะ คือทั้งคอลเลกชันเนี่ยเอ็มอะชอบมากๆนะคะ แล้วก็สองตัวเนี้ยรู้สึกว่าจะพกบ่อย เพราะว่าเอ็มอะชอบความ dewy ของเขา เอ็มจะแยกพกไอ้ตัว dewy ไปเวลาแบบไปเติมจุดกระทบแสงข้างนอกเวลาเอ็มไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้คือสวยมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็ ยังมีอีกในส่วนของคอลเลกชันเครื่องสำอางจากซามูโตะนะคะ ก็คือจะเป็นลิปแบบซองค่ะ ลิปแบบซองทั้งสามสีนี้มันเป็นสามสีที่สวยนะ แล้วก็เป็นสีที่แบบใช้ได้จริงติดทนด้วยนะคะ สีของเขาจะเป็นตามหน้าปกหน้าซองลิปอย่างนี้เลยนะคะ เอ็มอ่ะชอบใช้ทั้งสามสีเลย ก็คือจะมาแบบว่า mix and match กัน ส่วนใหญ่เอ็มจะใช้สีชมพูอ่ะกับการทาแก้ม ส่วนสีส้มกับสีแดงเอ็มจะใช้ทาปาก ก็จะเป็นแบบลายๆแบบนี้ แต่อันนี้ใช้ของจูจูเน่นะ อันนี้ไม่ได้อยู่ในเซเว่นก็เลยไม่อยากพูดถึงนะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีลายๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงที่ขาดไปไม่ได้ของซามูโตะเลยก็คือจะเป็นของรองพื้นของเขาตัวเนี้ยเขาจะเป็นแบบรองพื้นเขาเขียนคำเคลมเลยว่าเป็น foundation นะจ๊ะ ไม่ใช่ บี บี ดังนั้น ความติดทนจะต้องมีมากกว่า คุมมันมากกว่ากันน้ำมากกว่ากันเหงื่อมากกว่า แล้วก็เนื้อ matte มากกว่า ที่สำคัญคือกันแดดก็ต้องเพิ่มมามากกว่าด้วยนะคะ ตัวเนี้ยเนื้อของเขาอาจจะเป็นแบบเบอร์ศูนย์สองสำหรับขาวเหลือง ดังนั้นถ้าสมมติคนที่ผิวเข้มกว่าเอมอาจจะต้องแบบ test ก่อนที่จะใช้นิดนึงนะ เพราะว่าอาจจะแบบว่าเอออาจจะขาวกว่าผิวไปไปเฉดหรือสองเฉดอะไรเงี้ยก็คือต้องลองก่อนแต่ส่วนตัวเอ็มว่าตัวเนี้ยเป็นอีก item หนึ่งที่เอ็มชอบนะคะ เพราะว่าเนื้อ matte ดี คุมมันดีติดทนดีแล้วก็กันน้ำดีค่ะ ชอบมากๆจ้ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับซามูโตะต่อมาอีกแบรนด์หนึ่งเราจะต่อกันรันยาวเลยเราจะไม่พักให้คือทุกคนแบบเอ็มจัดข้อมูลให้เต็มทีเดียวพักทีเดียวแล้วก็ไปซื้อกันเลยทีเดียวเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของน้องใหม่ที่เพิ่งมาในเซเว่นนะคะ แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่แบบว่า import มาจากเกาหลีเลยนะเธอ คือแบบว่าสายเกาหน้าเงาต่างๆ จะต้องรู้จักแบรนด์นี้แน่นอนนะคะ ก็คือนี่เลยจากทั้งหลายทั้งปวงจากแบรนด์ InSeoul นั่นเองนะคะ ตรงนี้ จะเป็นแบรนด์ที่เขาบอกว่าแบบว่า made in Korea เลยนะคะ item แรกอะที่เอ็มเออได้นำมาลองอะก็คือจะเป็นสามสิ่งนี้ค่ะ จะเป็นแบบลิปซอง แล้วก็ตัวนี้เขาจะเป็นมัสคาร่าแบบซองด้วยค่ะ หัวแปรงเขาก็คือแบบดีอยู่ แต่ว่าเอ็มอะไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้นะ เพราะว่าเพิ่งซื้อมาเนาะแล้วก็ยังเก็บเอาไว้อยู่ค่ะ ใช้บ้างประปรายอันเก่าอะคือหมดไปแล้ว แต่อันนี้ก็คือแบบเอ็มใช้แบบพกไปข้างนอกเวลาไปเติมระหว่างวันอย่างเงี้ยแต่ถ้าวันไหนไม่ได้ออกไปก็คงไม่ได้ใช้ ก็ยังใช้อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลิปสองสีเนี้ยคือด้วยความที่เขาเป็นเกาหลีเนาะเป็นแบรนด์จากเกาหลี ดังนั้นลิปอะค่ะ เนื้อมันก็คือจะแบบเป็นเนื้อ sheer บางๆต่างๆนะ แต่ว่าถามว่าติดทนไหมเอ็มบอกเลยจากการที่ทดลองใช้ของเอ็มนะมันไม่ได้ติดทนเท่ากับว่าลิป matte ไปเลย อันนี้คือยังแบบว่ามีความแบบใสๆสวยๆอย่างเงี้ยคือ เออเวลาทานน้ำจากแก้วจากหลอดก็คือยังหลุดติดอยู่นะ แต่ถ้าถามเรื่องสีคือบอกเลยว่าสีสวย สมกับที่เป็นแบรนด์ import มาจากเกาหลีเลยนะคะ คือแบบ made in Korea อะไรเงี้ยคือแบบสีมันเป็นอย่างนั้นเลยอะถ้าใครชอบสีแบบสวยๆ สไตล์เกาหลีคือไปเลยจ้ะอินโซสวยรับรองนะจ๊ะ ถ้าพูดถึงเกาหลีเรื่องงานผิวเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องงานผิวนะคะ ก็คือ ซี ซี กับ บี บี ตัวนี้เพิ่งมาใหม่ค่ะ ซองแดงนี้จะเป็น Poreless Cushion ตัวเนี้ยเขาจะเป็น บี บี ที่ เอ่อให้คำเคลมจากทางแบรนด์มาเลยว่าเป็น บี บี เบลอผิว คือตัวเนี้ยอย่างเอ็มอะคนที่แบบมีผิวที่แบบว่ารูขุมขนหน้าแก้มกว้างๆอ่ะสิ่งที่เขาต้องการคือการเบลอผิวไม่ให้แบบเห็นรูขุมขนชัดขนาดนั้นนะเพราะบางทีคุยกันต่อหน้าต่อตาอะไรเงี้ยแล้วแบบจะมาจ้องที่รูขุมขนมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมหน้าต่างของหัวใจคือดวงตาไม่ใช่รูขุมขนนะจ๊ะอันเนี้ยเป็นอะไรที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีรูขุมขนกว้างแต่ว่าเขาอะเออจะมี เอส พี เอฟ ประมาณ สามสิบห้า พี เอ สามบวกนะคะถ้าต้องการเพิ่มเติมเรื่องกันแดดก็ให้ทากันแดดก่อนแล้วค่อยลงตัวนี้ก็ได้นะมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพการกันแดดได้ดียิ่งขึ้นนะคะตัวนี้เขาจะคุมมันแล้วก็กันเหงื่อด้วยแน่นอนว่าหน้ามันก็จะไม่เยิ้มเนาะแล้วก็ในระหว่างวันอ่ะหน้าไม่ drop ด้วยค่ะอันนี้คือเอ็มลองแล้วแล้วก็เบลอรูขุมขนได้จริงเอ็มรีวิวแล้วค่ะใครไม่เคยดูก็สามารถไปหาดูรีวิวในช่องเอ็มกันได้นะจ๊ะ ตัวสุดท้ายในอินโซค่ะก็คือตัวนี้จะเป็น ซี ซี Bright Up คือตัวเนี้ยใครที่ต้องการให้แบบว่าผิวหน้าขาวกระจ่างใสแบบทาไปปุ๊บ Bright Up ขึ้นทันทีบอกเลยว่าต้องเลือก ซี ซี Inso ตัวนี้ค่ะคือตัวเนี้ยเขาจะให้ความแบบว่านวลเนียนสไตล์เกาหลีทาปุ๊บหน้าขาวแต่ว่าเขายังแบบว่าเออเน้นในเรื่องการแบบว่าปกปิดได้ดีประมาณนึงนะคะถ้าสมมติว่ามีรอยสิวอะไรต่างๆแนะนำให้ลงคอนซีลเลอร์ก่อนแล้วค่อยใช้ตัวนี้ค่ะแต่คือจะให้งานผิวแบบสาวเกาหลีเลยตัวนี้นะคะสาวๆผิวแห้งส่วนใหญ่อะเคยเข้ามาถามเอ็มเหมือนกันว่าเออมันมี บี บี หรือว่า ซี ซี แบบซองตัวไหนในเซเว่นไหมคะที่เหมาะกับผิวแห้งคือแบบว่าส่วนใหญ่อะจะทำมาเนื้อ matte คุมมันเนื้อแต่คือคนผิวแห้งอะเขาก็ต้องการความชุ่มชื้นเหมือนทุกคนถ้าเกิด matte คุมมันมากๆคือเขาไม่สามารถใช้ได้มันจะเป็นขุยตกร่องอะไรต่างๆก็คือเอ็มจะแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะตัวนี้นะคะคือเน้นในเรื่องของการแบบว่าปกปิดปกปิดผิวให้ผิวเรียบเนียนเนื้อ matte ก็จริงแต่ว่าเขาจะมีส่วนของไฮยาลูรอน คอลลาเจนแล้วก็กลูต้าคือถ้ามีไฮยาคือแน่นอนว่าผิวมันจะมีความชุ่มชื้นในระดับหนึ่งค่ะ อันเนี้ยเอ็มมองว่าคนผิวแห้งน่าจะใช้ได้คือมันไม่ได้ matte มากมันก็ไม่ได้มันมากมันอยู่กลางๆระหว่างคุมมันกับว่าให้ความชุ่มชื้นประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยเอ็มเอ็มมองว่าตัวเนี้ยผิวแห้งสามารถใช้ได้นะจ๊ะต่อมาจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวบางค่ะสองตัวที่เอ็มรู้สึกชอบและอยากจะแนะนำบอกต่อทุกคนมากๆก็คือสองตัวนี้ค่ะอันนี้เป็นของ In Beauty นะคะเป็นน้องซองม่วงอย่างนี้ตัวนี้มีทั้งไฮยาอะโลซิก้าเลยนะคะตัวนี้คือเขาจะเน้นในเรื่องผิวใสต่างๆอ่ะเอ็มชอบมากเวลาทาลงไปแล้ว finish ของเขาอ่ะมันแบบว่ามันซึมซาบเข้าสู่ผิวของเราเลยโดยที่ไม่ทิ้งความมันไว้บนใบหน้าทุกคนแต่ในความที่แบบว่าซึมซาบเข้าสู่ผิวไม่ทิ้งความมันอ่ะมันทิ้งความชุ่มชื้นไว้ในผิวนะคะทุกคนพอผิวชุ่มชื้นปุ๊บแต่งหน้าอะไรมันก็ติดทนคือสวยทั้งวันอ่ะเพราะว่า ผิวของเรามีความชุ่มชื้นที่เพียงพอเนี่ยค่ะ ใครที่แบบว่าชอบแบบว่าให้หน้าแบบแต่งหน้าติดทนผิวชุ่มชื้นแต่ดูไม่มันอ่ะ เอ็มแนะนำตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เออเหมือนว่าดูแลผิวหน้าตัวนี้เป็นของ The Ingredients นะ เป็นแบรนด์ใหม่เหมือนกันที่เพิ่งเข้ามาในเซเว่นนะคะ ที่เอ็มเพิ่งเคยเห็นเนาะ ตัวเนี้ยเขาจะเน้นในเรื่องแบบว่าให้หน้าใส คือเขาเป็น soothing gel ที่ซึมลึกระดับแบบชั้นผิวลึกๆ เพื่อแบบดูแลฟื้นฟูซ่อมแซม เพราะว่าเขามีส่วนผสมของใบบัวบก ใบบัวบกนี่ลดอาการอักเสบของผิวนะคะ คนที่แบบผิวแพ้นู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ย เอ็มว่าแบบอยากจะลองแนะนำให้ลองใช้ตัวนี้ เพราะเอ็มมองแล้วว่า พอมีใบบัวบกแล้วอย่างที่เอ็มเคยผิวผิวแบบเป็นสิวตรงเนี้ยแล้วอักเสบอะเอ็มพอกเอาไว้ตรงเนี้ย มันก็แบบลดอาการแดงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวอะฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติได้ไวนะคะ คือตอนนี้ก็ใช้ไปแบบว่าต่อมาค่ะ พูดเรื่องรอยกันไปเนาะ การลดรอยก็ต้องมาไหมสำหรับผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ บี เค Acne เป็นอะไรทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่า บี เค Acne นะคะเขาทำมาเพื่อคนเป็นสิวโดยเฉพาะ ส่วนตัวของเอมนะคะ แม้ว่าจะไม่ค่อยได้เป็นสิวนะ แต่คือเป็นขึ้นมาทีนึงคือเจ็บจี๊ดไปถึงดวงใจเลยนะจ๊ะแม่จ๋า ดังนั้นเอ็มก็เลยจะต้องมีผลิตภัณฑ์ของ บี เค Acne ไว้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการดูแลผิวในส่วนที่แบบเออเวลาช่วงนั้นที่มันเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะได้แบบว่ารักษาสิวให้เนียนๆกันอย่างเงี้ย ส่วนตัวที่เอ็มชอบอะที่เอ็มลองแล้วชอบมีอยู่สามตัวนี้ค่ะ ตัวหนึ่งจะเป็นแบบว่าเซรั่มคุมมันกันสิว ตัวนี้เอ็มอะจะใช้เวลาที่เออเหมือนเขาเรียกอะไรเป็น base makeup อะไรอย่างเงี้ยทาลงไปก่อนนะคะเพราะเวลาที่แบบเป็นสิวอะเอ็มแบบว่าอยากให้มันให้มันแบบว่าลดอาการแบบว่าไปโดนฝุ่นโดนอะไรตรงนั้นเอ็มจะทาตัวเนี้ยเวลาที่เป็นสิวก่อนนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่แบบรักษารอยเนาะพอมันหายเสร็จมันก็ต้องเป็นรอยใช่ไหมเอ็มก็จะใช้ตัวเนี้ยต่อนะคะ ในการแบบลดรักษารอยของเขาก็คืออันนี้จะเป็น Expert by ที่แบบว่าดูแลรักษารอยนู่นนี่นั่น แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเอ็มต้องการลดสิวอย่างเร่งด่วนเอ็มก็จะใช้นี่เลยค่ะ บี เค Mask ลดสิวนะคะ คือสามตัวเนี้ยแม้ว่าเอ็มจะไม่ค่อยเป็นสิวแต่เวลาขึ้นมาทีคือเอ็มก็ต้องคว้าสามตัวนี้มาก่อนเสมอนะคะ เพราะว่าชอบมากๆนะคะ คือใช้แล้วมันเห็นผลจริงๆนะคะ ในการที่แบบว่าลดการอักเสบของสิว แล้วก็ทำให้รอยต่างๆมันยุบตัวลงได้ดีมากๆ ไม่ใช่แค่เอ็มแน่นอนที่ชอบ บี เค หลายๆคนก็ต้องชอบ บี เค ด้วยแน่ๆ เพราะว่ายอดขายของเขาถล่มทลายในเซเว่นมากๆนะจ๊ะ ใครที่เป็นสิวนะคะ ยังไม่เคยลองนี่ ลองเลยค่ะ สามตัวนี้บอกเลยว่าผิวของคุณจะดีขึ้นในบัดดลเหมือนโดนเสกมาเลยนะจ๊ะ ลองเลยจ้ะที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาจ้ะ ต่อมาในส่วนของแบรนด์เอ่อดูแลรักษาสิวเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่นะจ๊ะ อันนี้เพิ่งเข้ามาในเซเว่นแหละ จริงๆไม่ใหม่หรอก คือเขาก็มีสักพักแล้ว แต่เพิ่งเป็นแบบซองเข้ามาในเซเว่นจะมีทั้งหมดสาม Product ค่ะ ตอนนี้นะคะที่เอ็มมีเนาะในมือก็จะมีของ Clear Nose นั่นเองค่ะ ตัวหนึ่งเขาจะเป็น บี บี ซึ่งตอนที่เอ็มเป็นสิวแล้วเอ็มใช้คือปกปิดดีมากแม่คือแบบว่าโหเนียนกริบมองหาสิวไม่เจอเลยจ้ะคือคนที่เป็นสิวหนักๆที่เอ็มเคยดูรีวิวมานะเขาก็แบบใช้แบบมันอยู่ตึบมากอะทุกคนแต่คือเอ็มไม่ค่อยมีรอยไงแต่เวลาเป็นรอยทีก็คือจะคว้าของเอ่อ Clear Nose มาปกปิดตลอดค่ะคือเอ็มไม่ใช่มีแค่เป็นแบบซองนะแบบหลอดก็มีแต่อยู่ข้างล่างเอ็มไม่ได้หยิบขึ้นมานะคะเวลาที่แบบว่าหน้าหม่นหมองอยากต้องการออร่าเพราะเวลาคนที่เป็นสิวหน้ามันจะหมองทุกคนสังเกตมาเอ็มก็ใช้ตัวนี้ค่ะเซรั่ม Acne Solution ของเขานะคะตัวนี้ก็คือแบบว่าเพิ่มอัตราการแบบว่าให้หน้าเนียนใสแบบคูณเจ็ดเท่าไปเลยจ้ะแล้วก็ปราศจากน้ำหอมแอลกอฮอล์ต่างๆคือผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเอ็มรู้สึกว่าการต้องการการแบบว่าลอกหนังกำพร้าเซลล์อะไรที่ตายไปแล้วเอ็มก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นมาร์คลอกสิวเซียนอ่ะได้ดีมากๆไอ้ตัวเนี้ยมันมันลอกแบบ สุดพลังเหมือนกันนะเวลาดึงออกมาทีนะเอ็มอาจจะชอบลอกมากแล้วก็ในส่วนของแฟนเอ็มอ่ะเออเขาเป็นผู้ชายที่แบบว่ามีในเรื่องของสิวเซียนอะเยอะเขาก็ชอบให้เอ็มใช้ตัวเนี้ยลอกให้เขานะเขาก็จะรู้สึกว่าเออเบาสบายโล่งปลอดโปร่งจมูกนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะดึงเอาแบบว่าเขาเรียกอะไรอะไขมันหรือว่าสิวเซียนต่างๆออกมาได้ดีมากๆนะคะคือบ้านเอ็มอะก็จะขาดสามตัวนี้ไม่ได้เอ็มอะจะขาดสองตัวนี้ไม่ได้ส่วนแฟนเอ็มก็จะขาดตัวนี้ไม่ได้สำหรับ Clear Nose นะใครที่แบบว่าไม่อยากขาดไม่อยากแบบว่าหน้าหม่นหมองเหมือนกันนะก็ลองไปหาซื้อหาตามกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาจ้า โอเคค่ะทุกคนพูดจนเสียงแหบเสียงแห้งคอจะแตกแล้วนะจ๊ะก็คือวันนี้ทั้งหลายทั้งปวงก็รวบรวมเอามาในมหากาพย์รีวิวครีมซองในเซเว่นให้ทุกคนได้ชมกันเพียงเท่านี้นะไม่รู้ว่ามีใครชอบอะไรตรงไหนมากเป็นพิเศษหรือเปล่าแต่ส่วนตัวที่เอ็มลองมาทั้งหมดนี่คือเอ็มชอบจริงๆนะคะก็เลยเอามาบอกต่อทุกคนเผื่อว่าจะไปลองหาซื้อหาตามกันแล้วก็จะได้แบบเออมามาจิ้นมาชอบเหมือนกันเนาะก็เอาเป็นว่าเอ็มมารีวิวทุกคนได้ชมกันเพียงเท่านี้ถ้าชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้แลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าความคิดเห็นกันได้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าแล้วกันค่ะคลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้นะจ๊ะเหนื่อยแล้วพูดไม่ไหวแล้วสวัสดีค่ะ บาย